นิดนึง นิดนึง สวัสดีครับผมมาพบผมนะวสันต์โชว์นะผมวันนี้ผมก็ถือว่าถือว่าเอาตัว LED Display นะผม มานำเสนอนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นมินิโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆนะผมในการแสดงผล ขึ้นบนตัว LED Display นะผมหรือตามชื่อเรียกที่เขาเรียกกับที่เขาเรียกกันนะผมชื่อเต็มของมันคือเป็น LED Matrix นะผม คือลักษณะของมันคือจะเป็น LED หลอดเล็กๆๆๆเรียงกันอยู่ครับแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกนี่มันจะประกอบไปด้วย แปดคูณแปดนะผม แต่ละบล็อกนี่จะเป็นฝั่งละแปดนะผม กว้างแปดยาวแปดนะผม คือเขานับตามจำนวนของมันครับผมนี่ครับจำนวนหลอดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผม แล้วซึ่งตัว LED Matrix เนี่ยผมมันจะประกอบไปด้วยสี่บล็อกนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บล็อกนะครับผม หรือเอาง่ายๆคือ ยาว แปด สี่ สามสิบสองยาวสามสิบสองนะครับผมส่วนกว้างก็แค่แปด ช่องนะครับส่วน LED ก็ลักษณะการแสดงผลก็จะมีตัว เอ่อเราจะ ทำแบบว่าการแสดงผลเป็นตัวอักษรวิ่งไปวิ่งมาจะเป็นขึ้นลงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมา มาบอกว่ามาต่อให้ดูครับวิธีการใช้งานแล้วก็ การใช้ library ของมันนะว่าเราจะมีการมี library อะไรบ้างครับที่จะต้องใช้กับตัวมันครับอ่ะ หลักๆถ้าดูจากตัว ดูจากตัวขาที่ต่อนะผมนี่ครับหลักๆดูจากตัวขาต่อขาที่ใช้ก็มีจะมี วี ซี ซี นะครับผมคือไฟบวกห้าโวลต์แล้วก็ จี เอ็น ดี ground นะครับผม ส่วน สัญญาณที่เป็นจะเป็น ดี ไอ เอ็น ครับ D in นะครับผมหรือเป็น Data นะครับผม Data ลักษณะเนี้ยแล้วก็จะมีเป็นเอ่อ ซี เอส แล้วก็ Clock นะครับผมในการต่อใช้งานนะครับผมเบสเซ็ตทั้งหมดมีห้าขานะครับผมการต่อออกมาครับโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อใช้งานกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกก็ทำการต่ออุปกรณ์กันครับ ผมจะต่อตามตามสีนะครับผม นี่ครับ แดงบวกน้ำตาลลบ นี่จะประมาณนี้นะครับมันจะได้ประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวที่มันแถมมาให้มันจะเป็นขาตัวเมียเหมือนกันครับเราไม่สามารถจิ้มเข้ากับบอร์ดได้ครับเราก็จะทำการแปลงครับผม โดยใช้ตัว นี่ครับ ตัวสาย jumper นะครับผม สาย jumper ลักษณะนี้มาต่อครับมาเสียบต่อใช้งานครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม ส่วนบอร์ดที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นบอร์ด Arduino อาร์ สาม Uno อาร์ สาม นะครับผมนี่ครับในการต่อใช้งานครับ ก็แล้วแต่จะต่อแล้วแต่เราจะใช้ครับถ้าเรามีบอร์ด Arduino Nano Arduino Mega หรือบอร์ด อี เอส พี อะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถต่อไปใช้งานครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะมาดูในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับผมแล้วก็ library ที่ใช้นะครับ อ่าโอเคครับอ่ะอันดับแรกนะครับผมหลังจากเอ่อหลังจากที่เรา ทำการต่ออุปกรณ์เรียบร้อยหมดนะครับเรามาดูในส่วนของตัวโค้ดนะครับ หลักๆนะสิ่งที่ผมจะต้องใช้นะครับผมในการ อัปโหลดแล้วก็ในการโปรแกรมให้กับตัว Arduino นะครับผมเพื่อที่จะแสดงผลบน LED Matrix นะครับผม ก็หลักๆครับผมจะต้องใช้ library อยู่สองอย่างนะผม library ที่ต้องใช้ก็ ก็จะเป็น เอ็ม ดี Parola นะผม .h แล้วก็จะเป็น เอ็ม ดี max เจ็ดสอง xx h นะครับผมซึ่งตัว library ตัวนี้พวกนี้ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากในการจะใช้กับตัว LED Matrix นะครับผมอ่ะ หลักการ add library นะผมอันดับแรกก็ให้ทำการนะครับ copy นะครับ copy หรือพิมพ์ library ที่เราต้องการจะโหลดครับผมไปที่ Google ครับ แล้วก็กดวางครับ จากนั้นก็ enter ครับ นี่ครับจะสังเกตว่า library ของตัวนี้มันจะขึ้นมาครับให้เราทำการดาวน์โหลดครับอยู่ที่ GitHub นะครับนี่ครับการดาวน์โหลดก็ทำการนี่ครับโหลดเป็นดาวน์โหลดเป็น zip ออกมาครับ นี่ครับผมเมื่อเสร็จปุ๊บเราก็ไปดูอีกอันหนึ่งครับอีกอันจะเป็น เอ็ม ดี กับ max เจ็ดสิบสอง xx h นะครับผมก็ทำการ copy ครับ แล้วก็เอามาวางที่ Google ครับแล้วก็ enter ครับ เสร็จปุ๊บก็ทำการดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดเป็น zip เหมือนกันครับโหลดทิ้งไว้ครับ เรียบร้อยนะผม ให้ทำการ กด new pro ไอ้ new project ขึ้นมาครับของตัว Arduino I D E นะครับผม ให้เปิดเปิดเป็นหน้าเปล่าๆขึ้นมาครับผมจากนั้นก็ให้ทำการ add library นะผมไปที่ sketch นะครับผมแล้วก็ไปที่ include library นะครับ แล้วก็ add library นะครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ให้เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้ก็จะมี ไฟล์นี่ครับ ไอ้ไม่ใช่ไม่จะเป็นไฟล์ เนี่ย เอ็ม ดี Parola นะครับผม ผมก็ทำการนะครับ add library ครับ ซึ่งจากตัวที่ผม add อยู่เนี่ยคือผม add อยู่แล้วมันก็ขึ้นว่าเอ่อ your library have already ครับผมคือ library เรามีอยู่แล้วครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่ง ไป add คือตัว library เอ่อ เอ็ม ดี max นะครับผม เอ็ม ดี max xx นะครับผมตัวนี้ครับผมให้ทำการ กดดาวน์โหลดมันไงครับ แล้วก็ add เข้าไปครับ คือถ้ากรณีที่แค่ที่ใครบอกว่ายังไม่มี library ถ้า add เสร็จปุ๊บมันจะมีตัวอักษรขึ้นมาครับสีฟ้าไอ้สีสีเขียวขึ้นมาตรงนี้ครับผม ให้แสดงว่าคุณได้ add library เรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งตัวนี้ผมก็มี library อยู่แล้วนะครับผม ผมก็ไม่จำเป็นต้อง add อีกนะครับ อันนี้ผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่ามันมีอ่ามีการ add library ยังไงครับ โอเค หลังจากนี้เราก็ไปทำการ ไปที่ไฟล์นะครับผม แล้วก็กด sample นะครับผม example นะครับ เราไปที่ตัวนี้ครับ เอ็ม ดี Parola นะครับผม แล้วก็ให้เลือกเป็นตัวอย่างครับ เอ็ม ดี Parola นะครับผม ให้เลือกเป็นตัวอย่างโอ้โหเยอะแยะเลยครับตัวอย่าง ตัวอย่างที่จะมาใช้งานในการแสดงผลนะครับเยอะแยะเลยครับผม จากนั้นเราก็ ให้เลือกดูสักอย่างนึงครับ ผมจะขอเลือกเป็นอ่า เป็นนี่ครับไอ้ schooling ครับ schooling เอ็ม แอล นะครับผม ครับผมตัวนี้ เนี่ย schooling M อ่า schooling เอ็ม แอล นะครับผม ดูจากตัวอย่างก็จะมีนะครับ หลักของ library มันจะมี GitHub อ้างอิงให้ถึงว่าการดาวน์โหลดนะครับผม เอ่ออีกตัวหนึ่งครับใน library ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้ก็นี่ครับสองตัวนี้ ครับผมอ่าเรามาดูในการต่อขานะครับผม ซึ่งการต่อขาใช้งานนะครับผม ตัวนี้ขาการต่อใช้งานนะครับผม มันไม่ได้แสดงให้เห็นครับ อ๋อมีอยู่ครับนี่ครับขา การต่อใช้งานนะครับ ให้ดูตัวนี้ฮาร์ดแวร์นะครับผม ถ้าเราไม่มีเงี้ยเราก็เปิดไปที่ sample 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 อื่นนะครับผม เราไปที่นี่ครับ เราดูตัวอื่นครับว่ามันต่อขายังไงครับ นี่ครับเนี่ยตัวอย่างการต่อขานะครับผม อันนี้อันนี้เป็นอ่า Polar Test นะครับผม การต่อขาก็นี่ครับให้ดูตัวนี้ไว้ครับผม เอ่อหลักๆจะมีไฟบวกไฟลบ ซึ่งไฟบวกไฟลบมันก็จะเป็นจะต้องต่อขาตามมันอยู่แล้วครับ ส่วนไอ้ที่สำคัญคือ ขา clock data แล้วก็ ซี เอส นะครับผมในการต่อ อ่ะ เดี๋ยวเรามานี่กันครับมาต่อขาก่อนครับ แรกก็ทำการต่อขาก่อนนะครับ การต่อขาก็อ่ะดูตัวอย่างครับ ดูจากอ้างอิงจากตัวตัวนี้นะครับ ไฟบวกนะครับผมสีแดงก็ห้าโวลต์ แล้วก็สีน้ำตาลลบนะครับผม ground ก็ จี เอ็น ดี ครับ ส่วน clock นะครับผม ตัวนี้ clock จะเป็นสีเขียวนะครับผม clock ขา สิบสาม นะครับ ผมเสียบขา สิบสาม แล้วก็ ซี เอส ขา สิบเอ็ด นะครับ เอ้ยไม่ใช่ขา ซี เอส ขา สิบ ซี เอส ขา สิบ นะครับ แล้วก็ Data นะผม ขา สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้การต่อครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เมื่อต่อเสร็จทำไงครับ เราก็ ไปที่โปรแกรมเมื่อกี้ครับที่เราจะเอาเป็นตัวอย่างนะจะเป็นไอ้ Polar Schooling ครับผม เอ็ม แอล นะครับผม คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับผม คือจากตัวอย่างคือมันจะให้ไอ้มันจะให้ตัว ตัวเป็นตัว ผมว่าเป็นฮาร์ดแวร์ครับ hardware type คือชนิดของตัว ตัวไอตัวไออะไรนะ LED Matrix เนี่ยผมมันมีหลายชนิด ซึ่งชนิดที่ที่จากตัวอย่างมันจะเป็นไอ Polar นะครับผม ซึ่งของเราเนี่ยมันไม่ใช่นะผม ของเราจะเป็น Matrix นะผม ให้ทำการเปลี่ยน ตรง type ไอตัวฮาร์ดแวร์นะครับผม ตรงนี้นะผมให้เปลี่ยนเป็น เอฟ สี่ สิบหก นะครับผม เอฟ สี่ สิบหก นะครับถึงจะใช้ได้นะครับผม แต่ถ้าเปลี่ยนนอกเหนือจากนั้นก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับผม ก็จากนั้นก็ทำการ ให้ทำการเปลี่ยนตัวอักษรที่เราต้องการที่จะให้มันแสดงนะครับผม จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนตัวอักษรนะครับ เพื่อที่จะให้มันมาแสดงบนตัว LED Matrix ตัวนี้นะครับผม อ่ะ เราก็เลื่อนไปดูนะครับ จากตัวอย่างให้สังเกตว่าตัวอักษรส่วนมากมันจะเป็นไออยู่กับอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับผม นี่ครับตัวนี้ Hello enter new message นะครับผม ผมทำการเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนใหม่ให้เป็นข้อความของเรานะ ผมก็เปลี่ยนเป็น welcome to วสัน show YouTube ครับผม ประมาณนี้ welcome to วสัน show YouTube นะครับผม channel นะครับ มี channel ด้วยเพิ่ม channel ไป ครับผม ก็ประมาณนี้ จากนั้นก็อ่ะผมจะมาอธิบายหลักหลักก็ ผมว่าอย่างอื่นเนี่ยมันจะเป็นพวกฟังก์ชันต่างๆ ที่จะการใช้งานนะครับผม พวกสปง speed อะไรเงี้ยอ่ะ ฟังก์ชันต่างๆนะผม ซึ่งส่วนนี้ผมก็จะไม่ขอพูดนะผมก็อยากให้ไปลองทำดูแล้วก็ลองดัดแปลงดูผมแล้วหลักก็สนใจแค่เรื่องของการแสดงเรื่องของการแสดงผลนะผมออกบนจอครับ แล้วก็เรื่องพวก speed พวกฟังก์ชันพวกโหมดต่างๆนะครับอ่ะเรามาดูกัน ในส่วนของตัวตัวไอ้ลูกเล่นนะครับผมหรือเอฟเฟกในการเล่นนะครับผมให้เราไปดูที่ตัวนี้ครับ เนี่ยครับตัวนี้ตัวที่เป็น text effect นะครับผม ซึ่งลักษณะของ text effect เนี่ยคือเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น scroll ครับผมเป็นอ่า พี เอ scroll left อันนี้คือวิ่งจากซ้ายไปขวา แต่ถ้าเป็น right ก็วิ่งจากขวามา แต่ถ้าเป็น up คือวิ่งขึ้นอ่า down ก็วิ่งลงครับลักษณะนี้ แต่ปกติตัวอักษรนะมันจะต้องวิ่งจากอันซ้ายไปขวานะครับ ก็หลักๆก็จะมีหลักๆอีกอันนึงก็จะเป็นพวกอ่านี่ครับเป็นพวก frame delay นะผม คือตัว LED Matrix นะครับผม LED Matrix นะครับผม คือหลักการถ้าเราจะมองอย่างนี้ลักษณะอย่างเงี้ยแสดงผลลักษณะอย่างเงี้ยมันมันจะแสบตานะผมรู้สึกว่าแสบตามากเลย ก็จะทำการเอาพวกสติกเกอร์หรือเป็นพวกอะไรมามาปิดครับ ไม่ทำให้มันชัดขึ้นนะผมสังเกตว่า ไม่ทำให้เวลามองมันจะสบายขึ้นนะผม นะครับมันจะสบายขึ้นเวลามองนะผม จากนี้จากที่ผมแสดงอยู่เนี่ยคือมันอาจจะช้านิดนึงนะผมผมก็ทำการปรับ speed ได้นะครับ speed ก็ให้ทำการปรับไปที่ตัวนี้ครับ ปรับไปที่ตัว speed เมื่อกี้นะผม มันช้าไปนะผมปรับ ไปที่นี่ครับ speed นะเมื่อกี้เราปรับเป็นสามร้อยนะครับให้เราปรับเป็นสักสักสองร้อยอ่ะเหลือสองร้อย แล้วก็อ่ะ มันจะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะผมนะครับมันจะเร็วขึ้นมานิดนึง หรือถ้าอยากเร็วกว่านี้ก็ปรับที่นี่ก็ได้ปรับที่ไอ้ frame delay ก็ได้ครับ ปรับมาสักหนึ่งร้อยก็ได้มันเร็วไปนิดนึงนะครับ ปรับขึ้นอีกให้มันเร็วขึ้นอีกนะครับ ปรับเป็นหนึ่งร้อยนะครับผมตัว frame delay นะครับ เรามองมันจะสบายตานิดนึงครับ ช้าไปก็มองลำบากเร็วไปก็มองลำบากนะผมนะครับ ถ้าเราเอาสติกเกอร์ทำยังไงมันมันจะดูชัดขึ้นนะผม ตอนนี้มันมันเอ่อตัวสองมันมันวิ่งเร็วขึ้นเลยนะครับผม นี่ครับเมื่อปิดแล้วมันจะดูลักษณะอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะครับผม พอเราปิดเงี้ยมันจะดูสวยนะครับผมพอปิดเสร็จเงี้ยมันจะดูลักษณะดูโดดเด่นและสวยงามครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่สนใจก็สามารถ ทำทำตามนะครับซื้ออุปกรณ์มาลองแล้วก็ลองทำตามดูครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการแสดงพวก วันเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเซ็นเซอร์อุณหภูมิเซ็นเซอร์ต่างๆแสดงผลแสดงอะไรแล้วแต่เรานะครับผมแล้วแต่เราจะนำไปประยุกต์ใช้กับอะไรครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นิดนึง นิดนึง